ยอดเต็มมาให้แหน่
ก็มาดูวิดีโอเต็มนะครับสำหรับเครื่องW09 Pro นะครับที่ท่านสั่งไปแล้วยังไม่มีวิดีโอดูนะครับ มาดูขั้นตอนการทำนะครับ วันนี้ได้เครื่องมานะครับ เป็นเวอร์ชันเก่าก็ไม่เป็นไรนะครับ เวอร์ชันใหม่ก็ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวมาเริ่มกันนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ก็แกะแบตเตอรี่ออกมานะครับ แกะแบตเตอรี่ออกมาเลยนะครับ เราทำการย้ายขั้วนะครับย้ายขั้วแบตเตอรี่นะครับ การย้ายขั้วนะครับทำได้หลายวิธีด้วยเช่นเดียวกันนะครับ จะอาร์คเป็นใช้เป็นเครื่องอาร์คเอาก็ได้นะครับ หรือว่าถนัดแบบไหนใช้แบบนั้นนะครับ ชำนาญแบบไหนนะครับทำแบบนั้นนะครับ W09 Pro นะครับ W09 Pro ถือว่าเป็นเครื่องที่ทำงานง่ายที่สุดกว่ารุ่นอื่นๆนะครับ กว่ารุ่นอื่นๆนะครับ ไม่ต้องทำอะไรเลย แค่เสียบสายเข้าไปเปิดปิดเครื่อง2ครั้งแค่นั้นเองนะครับ มันเป็นระบบออโต้นะครับ เป็นตัวแรกๆนะครับ ที่จัดจำหน่ายอยู่นะครับ เป็นเครื่องตัวนี้นะครับ ตัวเครื่องนะครับที่ท่านนะครับได้ที่สั่งจากผมไปนะครับ ยังสามารถทำงานได้ทุกตัวนะครับ ที่สั่งไปจากทางค่าย KT นะครับ ท่านสามารถใช้งานได้ทุกตัวเลยนะครับ
มันเจ้าก็บ่มันช็อตบ่ช็อต บ่หั้นน่ะชาร์จไป20%มันดับ
ในการแกะนะครับท่านต้องระวังนะครับระวังนิดนึงนะครับ
กลับมาจากพุ่นแบตมันก็ชาร์จเข้าคือเก่า แต่ตอนแรกกลับมามันชาร์จบ่
ถ้าไม่ชำนาญนะครับอย่างงัดนะครับพยายามค่อยๆแกะกาวพวกนี้
ตัว A73 A73 5G
มันมีผลกับการ เวลาท่านดึงนะครับ ท่านดึงมันจะขาดนะครับขั้วขาด
แบตมันไหลปุ๊บปุ๊บปุ๊บมันเบิดไปแล้วมันบ่
พอขั้วขาดแล้วงานจะงอกนะครับ มันต้องมาย้ายชิปอีกนะครับ เราทำงานให้จบทีเดียวดีกว่านะครับ ค่อยๆทำใจเย็นๆนะครับ ไม่ต้องรีบ
ไฟกินไฟ
เห็นบ่
ไฟกินไฟ
แล้วค่อยแกะออกนะครับ โอเคนะครับ ก็จากนั้นก็ให้เราทำการนะครับ
ไฟแยกเลย
หึ
กินไฟแยกเลย
มันเฮ็ดหล่นลง
ให้เราทำการตัดนะครับ ตัดก็ให้ระวังนิดนึงนะครับ
มันเฮ็ดหล่นลง
ตัดระวังนิดนึง
แต่รอบที่แล้วเขามาเปลี่ยนตัวนำเราไป เนี่ยหว่างบ่กี่หว่างเดือนที่แล้ว ก็ชาร์จเข้า
ตัดไปนะครับ
อันนี้มันย่างไป 20% บ่พอ3นาทีกลับมา
เดี๋ยวเสร็จแล้วนะครับตัดมาแบบนี้นะ
ดับ เดี๋ยวซัมซุงมีปัญหาอะไร
โอ้ต่อเลย
โอเคนะครับ เรียบร้อยนะครับจากนั้นนะครับ
ไม่เยอะมาก ออเดอร์มันเยอะเหรอ ไปแจกมาเลย หันไปดูตัวดิยังไม่เยอะ
โอ้ยบอกอ่อนให้
ใช่ พี่ตีคร่าวๆดูน่าทำไหม
เป็นได้ก็ได้รับแบบหมดเกต
ได้มาคลิปอยู่
ทำความสะอาดนิดหนึ่งนะครับ ให้ตัวกาวนะครับ กาวที่ติดอยู่ในตัวนี้เพื่อเราจะได้บัดกรีง่ายขึ้นนะครับ
บ่เคย เป็นน้ำบอกเลยนะ
เรื่องที่ดับกาว
โอเคนะครับ เรียบร้อยครับ จากนั้นนะครับ มาที่แบตเตอรี่ใหม่ของเรานะครับ เป็นแบตเพิ่มความจุนะครับ 30% ก็พอนะครับ เพิ่มมากไปก็ได้แค่นั้นนะครับ โอเค เดี๋ยวมาลองกันนะครับ มีครบนะครับ อุปกรณ์ใส่ไปในแบตมีครบนะครับ ผ้าติดผ้าอะไรพวกนี้ มีครบหมดเลยนะครับ อย่าลืมนะครับ ใส่ตัวระบายความร้อนไปด้วยนะครับ เวลาแบตเตอรี่ร้อนนะครับ ขั้วร้อนนะครับ มันจะช่วยระบายนะครับ มันจะช่วยระบายตรงนี้นะครับ จะลดไม่ให้แบตเตอรี่บวมตรงนี้นะครับ หลายคนนะครับทำไปแล้วนะครับ ไปตัวแบตเตอรี่บวมนะครับ เนื่องจากว่า ชาร์จไปแล้วเล่นไปนะครับ เพราะว่าอย่างน้อยนะครับ อย่าลืมนะครับว่าตัวชิปนะครับ มันจะร้อนนะครับ IC มันร้อนอยู่แล้ว เวลามันทำงานจะอยู่ตรงนี้พอดีนะฮะ เห็นไหมฮะ จะอยู่ตรงนี้พอดีนะครับ ก็ให้เรานะครับวางนะครับซิลิโคนนะครับซิลิโคนเจลตัวนี้ซิลิโคนเหลวเป็นแผ่นนะครับ อันนี้ก็สามารถ สั่งได้นะครับ มันมีของเช่นเดียวกัน นะครับ สั่งม้วนเดียวไม่กี่บาทนะครับ ไม่กี่สิบบาท สามารถใช้งานได้นานนะครับแล้วก็แปะลงไปแบบนี้นะครับ ติดลงไป จัดขั้วให้ตรงนะครับ จัดลงไป แปะลงไปนะครับ หลายคนแล้วย้ายแล้วงานเข้านะครับ ก็
ไปสั่ง
ดูเป็นแนวทางไปนะครับ ซึ่งการย้ายขั้วแบตนะครับ เป็นอะไรที่ง่ายที่สุดแล้วนะครับ นอกจากเครื่อง XS Max ย้ายยากนะครับ เป็น2พับไปพับมาเราต้องระวังนะนะครับ ตะกั่วอยู่ที่นู่นไหมครับ
น่าจะได้อยู่ เราไปหาเลย
ตะกั่วเชื่อมขั้วแบตไปวางไว้ไหน
อันนี้ค่ะ หายไปรู้เลยว่าใคร
ที่กี่เร็วมีมันติดรหัสหน้าจอ กดได้ ไม่ต้องแฟลชใช่ปะ ต้องแฟลช แฟลชข้อมูลหายใช่ปะ
หายครับ
ถ้าไม่ข้อมูลไม่หายทำไม่ได้ แฟลชอย่างเดียว เดี๋ยวขอแจ้งลูกค้าก่อน
แจ้งลูกค้า จะได้ง่ายขึ้น
เท่าไหร่พี่
100
ครับ มี
อยู่ทางนั้นบ่ครับบ่อยู่ทางนั้นบ่ครับ
ลูกค้าไม่เข้าใจ ขอบคุณครับ
เมื่อวานผมหาใส่บ่เจอ สุดท้ายโทรหาลูกค้า
โต๊ะรกนิดหน่อยนะครับ เวลาบัตรจีนะครับหลายคนพลาดนะครับพลาดตรงบัตรจีนะครับ ไม่ต้องไปแช่นานนะครับไม่ต้องไปกลัวว่ามันจะไม่ร้อนนะครับกดหัวแรงนะครับ ให้มันร้อนก่อนตั้งอุณหภูมิที่สูงนิดนึงนะครับแล้วแตะไปสองข้าง แตะด้านบนนะครับพยายามเอาตะกั่วลงไปนะครับตะกั่วนี้มันติดง่ายอยู่แล้วนะครับ มันเป็นตะกั่วเชื่อมโลหะตัวนี้โดยตรงนะครับ ตัวนี้ก็เหมือนกัน แค่นี้เองนะครับ ไม่ต้องไปเชื่อมเยอะนะครับ แล้วไปกดลงให้มันติดกันแค่นั้นเอง สังเกตว่าจะไม่นานนะครับใช้เวลาไม่นานนะครับ ในการกดนะครับ แค่นี้เอง อยู่แล้วแค่นี้นะครับใช้หลักการอยู่แค่นี้แล้วก็พับไปนะครับไม่ต้องไปตัดนะครับ พับกลับไปนะครับพับกลับไปไปลอง ตรงตะกั่วไว้นะครับ จะเป็นแบบนี้นะครับ ถ้าเราตัดเดี๋ยวมันมาแทงแบตตรงนี้นะครับมาแทงตัวแบตตรงนี้ จากนั้นนะครับก็ให้เราใส่ผ้าดำนะครับ ผ้าดำที่เขาแถมมาให้นะครับถ้ามันไม่พอก็ซื้อไปเผื่อๆไว้ก็ได้นะครับ ซื้อไปเผื่อๆไว้ ปั๊บนะครับ ถ้ามันบางไปนะครับ ถ้ามันบางไปนะครับ ก็ ใส่เพิ่มนะครับ ใส่เพิ่มไปอีกนะครับ มันก็เลือกเอาก็แล้วกันนะ มันมีหลายขนาดนะครับ มีหลายขนาด หลายไซส์นะฮะ เวลาสั่งก็สั่งเลือกไซส์ สั่งรุ่นให้เขาให้ตรงนะครับ แบบนี้สั่งไป เลือกอันที่มันใส่ได้หลายๆรุ่นก็ได้นะครับ ใส่เพิ่มไปอีกนะครับ ถ้ามันบางไปนะครับ กันทะลุกันอะไรพวกนี้นะครับ เรียบร้อยครับ ที่อ๋อ โทษทีนะครับ ผมลืมใส่พลาสติกนะฮะ ใส่พลาสติก อันนี้จะมีพลาสติกอีกชั้นหนึ่ง ปกติมันจะอันนี้จะทำให้รองนะครับ ในส่วนของ ไม่ให้ตัว ขั้วติดกับตัว จอด้านบนนะฮะ นะ ใส่ไปอีกได้นะครับ
ผมเราได้ไหม
โทษที ผมลืมนะฮะ ลืมใส่ มัวแต่หาไอ้ตัว ไอ้นั่นนะครับตัวหาไอ้
เนี่ยใช่หมดเลยเหรอ อันนี้ได้ร้านนี้น่ากิน
แบตไอ้ตะกั่วเมื่อกี้เลยลืมนะครับ ใส่ไปนะครับ ล็อกไว้นะครับ เสร็จเรียบร้อยครับ กันเรียบร้อยนะครับ 3 ชั้น ใส่ชั้นเดียวก็พอนะครับ ถ้าไม่นั้นก็นั่นเมื่อกี้ผมลืมแค่นั้นเองก็ใส่ไป ส่วนตัวนี้นะครับ ใส่เข้าไปเลยนะครับ ไม่ต้องไปคอยรอติดทีหลัง ใส่เข้าไปได้เลยนะครับ แบบนี้ เอา เหนียวนะครับ อย่าให้มันได้ติดเลย ถ้าแกะออกมาติดแล้วก่อนมัน อันนี้มันเหนียว เหลืออันเดียว เหนียวมือ จากนั้นนะครับ ก็หลังจากที่เราทำเสร็จแล้วนะครับ ก็มาที่ ตัวเครื่องเรานะครับ วันนี้นำเสนอผ่านตัว W09 นะครับ W09 มีสายไปครบเลยนะครับ ท่านที่สั่งไปแล้วนะครับ ที่ยังไม่ได้ดูวิดีโอนะครับ ตอนนี้ดูไปพร้อมๆกันนะครับ สายมีมาให้ครบเลย ทำมาให้สำเร็จรูปเรียบร้อยนะฮะ สำเร็จรูปเรียบร้อยสำหรับสายนะครับ เราจะใช้ iphone 11 iphone 11 นะครับ ไม่ต้องพับเยอะนะครับ ถ้ามีกล่องก็หาใส่กล่องไว้ก็ เวลาใช้งานจะได้หยิบออกมาใช้ง่ายนะครับ หรือวางเป็นรุ่นๆไว้นะครับ ต่อสายเข้ากับตัวนี้นะฮะ วิธีการใช้งาน ด้านบนนะครับตัวสายตัวนี้นะฮะ ตัวสายตัวนี้ใส่เข้าไปที่ ตัวเครื่องนะครับ ใส่เข้าไปที่ตัวเครื่อง ใส่เข้าไปสนิทเรียบร้อยแล้วนะครับ วางเครื่องไว้นะครับ อาจจะมองเห็นเนาะ แบตเตอรี่นะครับ ใส่ตรงกลางนะครับ เนี่ยแบตเตอรี่นะครับ มาใส่ไว้ โอเคนะครับ จากนั้นนะครับ กด on เครื่องครับ
อ้าว
ถ้าไฟตรงนี้ยังไม่มานะครับ ถ้าไฟตรงนี้ยังไม่มานะครับ แสดงว่าแบตเตอรี่ยังไม่มีการจ่ายไฟออกนะครับ
สองมาเหรอ กดอะไร
ถ้าแบตเตอรี่ยังไม่มีการไฟออกแบบนี้นะครับ ให้เรานะครับนำแบตเตอรี่มาเข้าเครื่องก่อนนะครับ
เอ๋ ไม่แล้วข้อมูลมันจะหายได้ไงอะ
เราก็เสียบสายเข้าไปนะครับ
อืมมันขึ้นว่าไม่ให้ใช้ใช่ไหม มันใส่รหัสผิดหลายครั้งอย่างนี้เหรอ ก็ถ้าขึ้นเกินจำนวนครั้งที่กำหนดมันก็จะขึ้นว่าไม่ให้ใช้ iPhone ไม่มันก็มาอัปเดตหรือมาแบบข้อมูลไม่หายได้ก็จำรหัสได้จำ Apple ID ได้ ที่รักคืออย่างนี้
เลื่อนดูก่อนนะครับ 150245 นะครับ 15024
ที่กด
งั้นอย่างนี้พี่เอารับเรื่องมาแล้วก็เดี๋ยว
รหัส
ครับผม
ขอ รหัสหน้าจอขอไอคาวแล้วก็ขอรหัสของไอคาวมาแค่นี้เรียบร้อย แต่เขาชัวร์ใช่ไหมว่าเขาจำได้
แบตเตอรี่นะครับตอนนี้อยู่ที่ 71% นะครับ
อืมเราก็ทำ
มาด้วย iOS นะครับ iOS นะครับ
แต่ถ้าจำได้
iOS 16.6.1 นะครับ โอเคนะครับ 16.6.1 โอเค
ถ้ารู้ขนาดนั้น มันไม่ต้องอ่านด้วยซ้ำ
อันนี้สบายแน่นอนนะครับ iOS นี้นะครับ
ไม่มันมีข้อมูลหายกับข้อมูลไม่หาย
โอเคนะครับ ใส่เครื่องเสร็จเรียบร้อยแล้วปิดนะครับ
อ่าเอามาลองก่อนนะคะ
รอไฟสัญญาณตรงนี้ดับไปก่อน อย่าเพิ่งถอนนะครับเดี๋ยวจอสั่นนะครับ
ไม่หนูขึ้นไปข้างบนหนูชาร์จแบตเลย อันนี้ไม่ผม
เรียบร้อยครับ จากนั้นนะครับนำแบตเตอรี่นะครับ
อันนี้เป็น
มาใส่ที่ตรงนี้นะครับ ดูแล้วนะครับปัญหาที่เกิดขึ้นคืออะไรนะครับ
โอเค
หลายคนถามผมมานะครับ อาการแบบนี้เนี่ยแก้ปัญหายังไงนะครับ ตรงนี้นะครับ เปิดใส่แบตเตอรี่ เครื่องก็จะติดขึ้นมาแบบนี้นะครับ แบบนี้นะครับ
เดี๋ยวลองดู
ทำแค่นี้นะครับ ดูนะครับ เห็น น่าจะมองเห็นเนาะ เปิดเครื่องครับ เปิดเครื่องที่ตัว iPhone นะครับ ขั้นตอนนะครับ ผมทำช้าๆ ละเอียดมากนะครับ W09 Pro นะครับ ตัวสัญลักษณ์การทำงานของตัวนี้จะขึ้นมาทันทีนะครับ เห็นไหมครับ การทำงานนะครับ โอเค รหัส 150245 ดูนะครับ สัญลักษณ์ข้อความแบตเตอรี่ตรงนี้จะโชว์ขึ้นมานะครับ พอเข้าไปปุ๊บนะครับ ตัวสัญลักษณ์ตัวนี้จะเป็นขีดนะครับ สัญลักษณ์นะครับ จะเป็นขีดแบบนี้นะครับ นี่เป็นขีดแบบนี้เลยนะครับ โอเคนะครับ จากนั้นนะครับ เลื่อน ถ้าเราต้องการลบ cycle นะครับ cycle ของแบตเตอรี่คือการชาร์จนะครับ ให้เรากดตรงนี้ตรงที่โอเคนะ เลื่อนจะเลื่อนลงมาข้างล่างนะครับ กดลบไปเลยครับ ตรงกลางนะครับ กดแช่ไว้นะครับ มันก็จะเป็นการลบนะครับ ลบ cycle ของการชาร์จแบตเตอรี่นะครับ กดแช่นะครับ ถ้าใครต้องการลบ ถ้าไม่ต้องการลบก็เปิดปิดเครื่องใหม่ทีนึงได้เลยนะครับ
จ้า ได้ Apple ID ชัวร์ไหม ถ้าไม่ชัวร์ทำไม่ได้
ถ้าใครต้องการเร็วนะครับ
ชัวร์ว่าทำได้
ก็ กด
ไม่เกิน
บวกทีนึงได้เลยนะครับ เดี๋ยวมันจะลบเป็นศูนย์เองนะครับ
ไม่เกิน
ดูนะครับ ถ้าเกิดแบบนี้นะครับเดี๋ยวผมจะกดลบไปศูนย์มันจะขึ้นมา 2,900 กว่า
ไม่คือ ไม่เกิน 200
ให้กดมาบวกทีนึง แล้วมันจะกลายเป็นศูนย์นะครับ นี่แบบนี้นะครับ แล้วค่อยกดลบมันจะเหลือน้อยที่สุดนะครับ โอเคนะครับ
โอเค
อันนี้ผมกดลบให้ดูทีละตัวเฉยๆนะครับ
โอเคจ้ะ
วิธีการก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับ ไม่ต้องทำอะไรกดโอเคครับ โอเคอีกครั้งหนึ่งให้มาอยู่ตรงข้างบนนะครับ จากนั้นเปิดปิดเครื่อง นะครับ เปิดปิดเครื่องแค่นั้นเอง
พี่ว่า
ปิดครับ
ดีครับพี่
สวัสดีครับลูก โอ้ยอย่าเล่นแบบนี้ไม่ชอบ
อ๋อโทษโทษด้วย
จากนั้นเปิดครับ พอปิดเครื่องแล้วนะครับ เครื่องดับสนิทแล้วก็ให้เปิดขึ้นมาอีกทีหนึ่งนะครับ โอเคนะครับ หายแล้วนะครับ ข้อความไม่มีการแจ้งเตือนแล้วนะครับ โอเคนะครับ แบตเตอรี่นะครับ ดูนะครับ รอสักครู่นะครับ เห็นไหมฮะสุขภาพ 100% นะครับ นี่การทำงานง่ายมากเลยนะครับสำหรับ W09 Pro นะครับ สำหรับท่านที่สั่งไปนะครับ ก็วิธีการก็ทำประมาณนี้ 11.4 ยังต้องรีเครื่องอยู่นะครับ 11.4.1 ก็ยังต้องรีเครื่องนะครับ เงื่อนไขมีอยู่ว่าต้องรีเครื่อง fix แบตเตอรี่มาก่อนหน้านี้ถึงจะใช้แล้วข้อมูลไม่หายนะครับ โอเคเรียบร้อยครับ ก็ ปิดเครื่องแล้วนำแบตเข้าเครื่องได้เลยครับ เป็นการเสร็จขั้นตอนแล้วนะครับ แค่นั้นเองนะครับ ในการทำงานนะครับ
ปลดล็อกครับ
อันนี้เปิดร้านเหมือนกันใช่ไหมเนี่ย
ใช่ครับอยู่แถวพระประแดงอะครับพี่ใหม่
อ๋อทำไมมาวิ่งมาไกลจังเลย
ผมซื้ออะไรด้วยครับ
ก็เลยแวะมานี่เลยใช่ไหม
ใช่ครับ
เห็นงานไม่มีเครื่องปลดล็อกเลย ไม่มีงานอื่นเลยมีแต่ปลดล็อกก็เลยงง
ยัง ไม่มีงานอะไรเท่าไหร่ครับเดี๋ยว
ก็คือที่เหลือทำเองได้ใช่ไหม
พี่ขอทานหน่อย
ใช่ครับ
แป๊บนึงลูกให้พี่
ขอบคุณครับ
ครับผม
พี่ทำอะไร
อ้าวสวัสดีครับสวัสดีครับ
ตัดเสร็จแล้ว
ไม่ มันมีสองอันด้วยนะ
กูรู้แล้วไป
พี่ใส่อันนี้ไปยัง
ใส่แล้วกูรู้นะ
ที่ร้านมีลำโพงบนสมาร์ท7นะ
เยอะหน่อย
นู่นทางขยะนู่นที่ไกลๆ
ตอนนั้นไม่ใช่ถังในถุง
หมายถึงอะไรที่มีสองอัน
มีพวกนี้สองอันด้วย
แบตสองก้อนเหรอ
ไม่รู้อ่ะมันมีออเดอร์มา
ใช่
140
กูจะอ้วกแล้วไอ้เหี้ย กูจะแพ็คเสร็จกูจะไปทำอะไรอีกเยอะแยะไปหมด
ทิ้งข้างนอกดิ
มีแต่
ฮัลโหลค่ะ เดี๋ยวเช็คให้ค่ะเดี๋ยวพิมพ์ไปบอกค่ะ
หลักการทำงานก็จะมีอยู่ประมาณนี้นะครับ ในการทำงานนะครับ สำหรับการเปลี่ยนแบตนะครับ
ไอ้297นี่คือแบตอย่างเดียวใช่ปะถ้าบวกค่าส่งไปก็จะเป็น325ใช่ไหม
ไม่พี่ต้องดูเลขอะที่มันมี1 2
นี่นะครับ
ไม่ใช่
เสร็จเรียบร้อยครับ สวัสดีครับ